สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับศาสตร์ความรู้ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคม หัวข้อเรื่อง ไอ ซี Op Amp เรื่องวงจรขยายสัญญาณแบบกลับเฟส หลักการคำนวณหาค่าอัตราของวงจรขยายแบบกลับเฟส วงจรขยายแบบกลับเฟสเป็นหนึ่งในวงจรพื้นฐานที่ใช้ Op Amp ในการขยายสัญญาณไฟฟ้า วงจรนี้มีลักษณะเด่นคือสัญญาณขาออกจะมีเฟสตรงกันข้ามกับสัญญาณขาเข้า หรือเรียกอีกอย่างว่าถูกกลับเฟส อัตราขยายของวงจรนี้ สามารถคำนวณได้โดยใช้ความต้านทาน สอง ตัว คือความต้านทาน feedback และความต้านทาน input สูตรการคำนวณหาอัตราของวงจรขยายสัญญาณแบบกลับเฟส ได้แก่ เอ วี เท่ากับลบ อาร์ เอฟ ส่วนด้วย อาร์ อิน เอ วี คืออัตราขยายของสัญญาณในแง่ของแรงดันไฟฟ้า ซึ่งแสดงถึงอัตราส่วนของแรงดันไฟฟ้า ขาออกต่อแรงดันไฟฟ้าขาเข้า โดยอัตราขยายนี้มีเครื่องหมายลบ ซึ่งหมายความว่าเฟสของสัญญาณขาออกกลับเฟสเมื่อเทียบกับขาเข้า อาร์ เอฟ คือความต้านทานที่เชื่อมต่อระหว่างขาออกของ Op Amp กลับไปยังขา Input กลับเฟส อาร์ อิน คือความต้านทานที่เชื่อมต่อระหว่างสัญญาณ Input ขาเข้ากับขา Input กลับเฟสของ Op Amp ขั้นตอนคำนวณหาค่าอัตราขยายของวงจรสัญญาณแบบกลับเฟส ขั้นตอนที่ หนึ่ง ระบุค่า อาร์ เอฟ และ อาร์ อิน ระบุค่าตัวต้านทาน อาร์ เอฟ และ อาร์ อิน จากที่โจทย์กำหนดให้ ขั้นตอนที่ สอง แทนค่าในสูตรอัตราขยาย ใช้สูตร เอ วี เท่ากับลบ อาร์ เอฟ ส่วนด้วย อาร์ อิน ขั้นตอนที่ สาม วิเคราะห์ผลลัพธ์เพื่อหาค่าอัตราขยาย เอ วี ตัวอย่างเช่น อาร์ เอฟ เท่ากับ ห้า กิโลโอห์ม และ อาร์ อิน เท่ากับ หนึ่ง กิโลโอห์ม จะได้ว่า เอ วี เท่ากับลบ ห้า กิโลโอห์ม ส่วนด้วย หนึ่ง กิโลโอห์ม เท่ากับลบ ห้า อัตราขยายคือลบ ห้า ความหมาย หมายความว่าสัญญาณขาเข้าจะถูกขยาย ห้า เท่า จากสัญญาณขาเข้าและกลับเฟสด้วย การคำนวณหาค่าอัตราขยายของวงจรขยายแบบกลับเฟส จะให้ทำแบบฝึกหัดกันนะครับ แบบฝึกหัดมี สี่ ข้อดังนี้ โจทย์ข้อที่ หนึ่ง กำหนดค่า อาร์ เอฟ เท่ากับ สี่สิบเจ็ด กิโลโอห์ม และ R in เท่ากับ สี่จุดเจ็ด กิโลโอห์ม ให้นักเรียนคำนวณอัตราขยายของวงจรขยายแบบกลับเฟส โจทย์ข้อที่ สอง กำหนดค่า อาร์ เอฟ เท่ากับ หนึ่งร้อย กิโลโอห์ม และค่า R in เท่ากับ ยี่สิบ กิโลโอห์ม ให้นักเรียนคำนวณหาค่าอัตราขยายของวงจรขยายแบบกลับเฟส โจทย์ข้อที่ สาม กำหนดค่า อาร์ เอฟ เท่ากับ ยี่สิบ กิโลโอห์ม และ R in เท่ากับ สี่ กิโลโอห์ม ให้นักเรียนคำนวณหาค่าอัตราขยายของวงจรแบบกลับเฟส และโจทย์ข้อที่ สี่ กำหนดค่า อาร์ เอฟ เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลโอห์ม และ R in จงประกอบตัวต้านทาน อาร์ หนึ่ง เท่ากับ สามสิบ กิโลโอห์ม อาร์ สอง เท่ากับ ยี่สิบ กิโลโอห์ม ให้นักเรียนคำนวณหาค่าอัตราขยายของวงจรขยายแบบกลับเฟส นักเรียนสามารถทำแบบฝึกหัดได้เลยนะครับ คุณครูให้เวลา สิบ นาที นักเรียนสามารถหยุดสต็อปคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ ให้สแกน คิว อาร์ Code เพื่อดูเฉลยคำตอบของโจทย์แต่ละข้อนะครับ ทั้งหมดจะมีอยู่ สี่ คำตอบนะครับ และนี่ก็คืออ้างอิงแหล่งที่มานะครับ จากเว็บ สาม เว็บนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอจบศาสตร์ความรู้ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคม หัวข้อเรื่อง ไอ ซี Op Amp เรื่องวงจรขยายสัญญาณแบบกลับเฟสไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ